คำแนะนำจากใจนะ ไปเดินทางที่เขาทำไว้ให้ดีๆเหอะ อย่าใช้ชีวิตลำบากขนาดนี้ สวัสดีค่ะ พี่จอยเองนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็อยู่ที่ปราสาทนะคะ Neuschwanstein นะคะ ในประเทศเยอรมันนีนะคะ ปราสาทอันนู้นนะคะ อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวพี่จะเดินขึ้นไปนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็นั่งรถเมล์มานะคะ จากเมืองกามิชพาเทนเคียเชนนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงเลยนะ จริงๆแล้วปราสาทเนี้ยพี่เคยมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วช่วงประมาณนี้แหละช่วง autumn อย่างนี้นะคะ แต่วันนี้ที่ตั้งใจจะมาก็คือจะพาเพื่อนมานะคะ แต่บังเอิญนะคะ เพื่อนสาวของดิฉันปวดท้องระหว่างทางกระทันหันนะคะ นางก็เลยลงเข้าห้องน้ำ แล้วก็พี่ก็เลยล่วงหน้ามาก่อนนะคะ แล้วนางก็เปลี่ยนใจนะคะ สรุปพี่ก็ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ พี่ชอบในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอย่างนี้คือ มันทำให้ปราสาทสวยมากเลย พี่ก็เลยมาในช่วงฤดูนี้นะคะ ตรงนี้ก็บริเวณลานจอดรถพี่ว่ามุมนี้มันได้วิวสวยดีนะคะ ปราสาทแห่งนี้อยู่เมืองนี้นะคะ อยู่ Schwangau นะคะ พี่นั่งรถมาจากเมืองกามิชก็คือ2 ชั่วโมงเลย แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเดินขึ้นไปบนปราสาทแห่งนี้นะคะ Neuschwanstein แล้วมันก็จะมีปราสาทอีกอันนึงที่อยู่ตรงข้ามกันก็คืออันนี้ นี่ก็เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ที่พี่มาจอดเมื่อเช้าที่พี่มาลงเมื่อเช้า แล้วก็รถเมล์ป้ายนี้นะคะ ก็คือไปที่ ฟูเซ่นได้นะคะ ทุกคน เนี่ยรถเมล์รถอะไรมันก็จะมาจอดตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่ขายตั๋วนะคะ ถ้าใครจะเข้าไปเยี่ยมชมข้างในปราสาท แต่ว่าพี่จะไม่เข้าไปหรอก ก็เดี๋ยวจะพาเดิน hiking ขึ้นไปดูปราสาทข้างบนนะ ราคาตั๋วก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ 18 ที่จะเข้าชลอส นอยชวานนะ 18 ยูโรนะคะ แล้วก็ถ้าจะเข้าชลอสอันนี้ 21 ถ้าใครจะขึ้นไปข้างบนแบบว่านั่งรถม้าก็ได้นะ เขาก็มีไว้ให้บริการ ทางเดินไปสะพานมาเรียนบรูคนะ ตามป้าย ตามแผนที่ มันเหนื่อยอยู่นะทุกคน คำแนะนำจากใจนะ โปรดใช้ทางที่เขาทำ ไว้ให้ดีๆอ่ะ หรือไม่ก็นั่งรถบัสมาก็ได้นะ มันมีรถบัสมาด้วย แต่ว่ามันก็จะเสียเวลารอ โอ้ยเมื่อย ถ้าจะมาทางเนี้ย ให้เดินขาลงมันจะง่ายกว่า ขาขึ้นเหนื่อยชิบหาย ขาลงถ้าจะง่ายกว่า โอ้ย ทางชันอยู่นะทุกคน อย่าหาทำ อย่าใช้ชีวิตลำบากขนาดนี้ เฮ้ย พี่ใช้เวลาเดิน มาถึงจุดนี้นะคะ20 นาที เดินขึ้นอย่างเดียวนะ ไม่มีทางลาดลงเลย มีแต่ทางชันขึ้นอย่างเดียว สะพานมาเรียนบรูค อุ๊ย นี่ก็เป็นวิวที่เราได้จากบนสะพานมาเรียนบรูคส์นะทุกคน ก็จะมองเห็นวิว ปราสาทได้ชัดเจน ทั่วทั้งหลังเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำตก วันนี้คนไม่เยอะคือเลิศมาก รถบัสที่มาจากข้างล่างมาจอดตรงนี้แล้วคน ใครจะลงข้างล่าง ใครจะขึ้นมาก็คือมา ตรงจุดนี้ เมื่อกี้บนสะพานก็คือ วันนี้คนน้อยนะทุกคน มีเวลามีที่ว่างให้ยืนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เลยอะ่ะ ไม่ต้องแย่งชิงกัน ไม่ต้องเบียดกันเลยนะวันเนี้ย วันศุกร์นะ นี่ก็เป็น viewpoint อีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะ มองลงไปก็จะเห็นทะเลสาบ จุดนี้ก็คือเป็นตัวปราสาทนะทุกคน
来了，我看到了，看到去拿会长就差不多。给他们。
มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่คนนิยมมาถ่ายรูปกัน มุมนี้ก็สวยเหมือนกัน ตอนนี้พี่ก็กำลังเดินลงนะทุกคน เนี่ยทางลงที่ปกติ ถ้าขาขึ้นขาลงนะ เลือกมาทางนี้จะดีกว่า เดินง่ายนะ สะดวก เมื่อกี้นะ แวะซื้อโค้ก ขวดนี้ ขวดขนาดนี้ ราคา 3.70 ยูโรนะ ตีเป็นเงินไทยก็ 135 บาท คือแพงแท้ รับแต่เงินสดอีกต่างหาก ไม่รับบัตรเครดิต จัดไป พี่เดินลงมาจากปราสาทแล้วทุกคน จะขึ้นไปอีกปราสาทหนึ่ง คือจะไม่ไหววะ เนี่ยว่าจะขึ้นไปปราสาทอันนี้ ฮอน Schwangau น่าจะขึ้นไม่ไหว เหนื่อย รถบัสก็มาจอดตรงนี้นะทุกคน ถ้าใครที่จะ นั่งบัสไปขึ้น Neuschwanstein นะ ก็มาขึ้นตรงนี้ พี่จะเดินไป ทะเลสาบ LC ไม่ใช่ IFC นะ LC จะว่าไปพี่ก็ยังพอมีเวลาอยู่ทุกคน ก่อนที่จะกลับเมือง ก่อนที่จะกลับกามิชนะ ก็เดี๋ยวพี่จะลองเดินขึ้นไปปราสาท แห่งนี้ ฮอน Schwangau ออกเสียงน่าจะไม่ถูกแต่ก็ประมาณนี้แหละนะ เพราะว่าพี่มา2รอบแล้วยังไม่ได้เคยขึ้นปราสาทแห่งนี้ เดี๋ยวครั้งนี้จะลองไปดู ไป จะว่าไปพี่ก็ชอบในความ ใบไม้เปลี่ยนสีของฤดูนี้นะ คือมันสีเหลืองอ่ะ มันมีสีสัน <sighs> เหนื่อยอยู่นะทุกคน หรือว่าเราแก่ เนี่ยเห็นไหมความเป็นแบบ สีเหลืองออทัมกระทบกับแสงแดด ตอนบ่ายๆแบบเนี้ย คือมันสวยมาก แล้วแสงแดดหน้านี้ก็คือสวยอ่ะ ดูความ autumn ถ้ามาก่อนหน้านี้ก็คือน่าจะสวยมากกว่านี้เพราะว่า มาตอนนี้ใบไม้มันเริ่มจะร่วงหมดแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือเปลี่ยนสีแต่ยังไม่ร่วง อย่าบอกว่าฉันต้องเดินไกลอีกนะ ฉันเลือกทางที่คิดว่า จะเดินง่ายแล้วนะนี่ ถึงแล้วทุกคน เดินไม่ไกลอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ชันมากเท่าไหร่
Can gnats bite you?
พี่เดินลงแล้วทุกคน ถ้าเราจะมาเดินแค่ชมข้างนอกอย่างนี้นะ ไม่ต้องเสียค่าตั๋วนะทุกคน แต่ถ้าใครจะ แบบว่าเข้าไปชมข้างใน เรื่องราว history ต่างๆนะ ก็ต้องซื้อตั๋ว ราคาตั๋วก็คือที่พี่พาไปดูเมื่อเช้าอ่ะ สำหรับทริปนี้นะ ทริป Neuschwanstein พี่ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันใหม่คราวหน้า เดี๋ยวพี่ต้องหาทางกลับบ้านก่อนนะ ก่อนที่มันจะมืด ถ้ามืดแล้วพี่จะหลงทางทันที เจอกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย